สวัสดีครับท่านผู้ชม Arsenal อีกแล้วนะครับทำไมมีแต่ Arsenal นะครับก็อยากเล่นนะครับ เฮ้ยเกิดมาไม่น่าจอขาวแล้ว
ว้าว
ว้าว เอื้อ เอื้อ จบละแพ้พ่อ ใช้ปืนอันแรกอยู่เนี่ย กูฆ่าเลย เออนั่นแหละ ฆ่าให้กูหน่อยก็ไม่ได้ไม่มีน้ำใจเอ้ย ยังไงกับพิกกี้ ไปละเดี๋ยวกูตาย อุ้ยกูตายแน่ เออกูตาย เรียบร้อยเจอกันในแมตช์ต่อไปเลยจ้า โอ้โหมึงไม่ไต่กูวะจบเลยมาดิมึงมาดิ เอาไม่มาเหรอ มาละมาละมาละ มาละมาละมาละ เฮ้ย อะไรวะทำไมกูไม่เจอใครสักคนเลยวะ โอ้โห เล่นอย่างขี้หมาเลยกูวันเนี้ย ขี้หมาแห้งมาก เฮ้ยเจ็บชีพตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่เดี๋ยวตายแล้ว โอ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่เงยไม่เล่นอะไรสัก มาละมาละมาละเอ้ยกูน่าจะใครอีกแล้วทำไมวะ อ๋อทำไมเกิดมากูเจ็บเลยอ่ะเอ้า โปเหรอ โป เปิดมากูเจอโป สัตว์มาละหวังว่าจะไม่เจอโปนะ อะไรเนี่ยนัดเดียวตายเหรอ โอ้ย รอยล้างอย่างนี้ นายไม่เห็นเราเลยนายก็แตกไปดิ แตกไปดิครับ แตกไปดิครับ อ้า ตาย แตก โอ้มันโอ้เป็นปืนแล้วเป็นปืนแล้ว แตกไปดีครับ เออ ฆ่ามันก็ไม่ตายนะไอ้เหี้ยนี่ แตกไปดี อ้าจะเอามีดเหลาสักหน่อยได้เหลาเลยเกียร์ธนูชิบหาย นี่ไง ธนูธนู นู แตกไปดีครับ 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 มาละ เฮ้ย เออ ตายทั้งกูตายทั้งมึงด้วยเลย นี่ไงนี่ไง มาละมาละ แตกไปดีครับ โอ้ย แตกไปดีครับ มาละ รอ อุ้ย อ้าวกระสุนหมดไอ้เสย เอ้ยแตกนี่ ซาด โอ้แตก เอาแตกอีกละ โอ้ย นี่ไง นี่ นี่ไง เออ นี่ไงชนะเฉย อยู่แล้วอ่ะครับต่างจากตาเมื่อกี้เลยนะตาเมื่อกี้อย่างขี้หมาเลยกูอ่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับพรี กูทำอะไรกูเป็นใครกูเป็นใคร กูอ่ะกูกูโดนกูโดนเวทมนต์มาหูอ้าวกูได้คิวเลยเหรอ ขนาดกูไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ยแต่พีดี ไม่ใช่เก่งเลยครับ ผมยังเก่งกว่าอีกนะ โอ้ย นี่ไงนี่ไงโอ้ไม่ประมาทไม่ประมาท โอ้ โอ้ โอ้นี่ไง pro player ขนาดไหนอ่ะ เยอะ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 ไหมอ่ะ โอ้ยนอนอ โอ้ย นี่ไงเต็มหัวไปดิ แตกไปดิ แตกไปดิ ละหนึ่งหัวแล้วละ อ้าเรียบร้อยเพื่อเราชนะ โอ้ย เอาละครับสวัสดี <laughs> สวัสดีเลยเอาละครับทุกคนก็ต้องจบไปแล้วครับสำหรับ Roblox Arsenal นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า